นักชกชาวฝรั่งเศสร่างยักษ์ครับ เจอนักมวยไทยตัวเล็กกว่าเตี้ยกว่าครับ แถมน้ำหนักน้อยกว่าด้วยครับ งานนี้นักชกฝรั่งเศสคิดว่าจะชนะสบายครับ โอ้โหครับ ครั้งนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่างสมทรง เกียรติธรณีครับ เจอกับนี่ครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ริก แวนเดอร์วาทรอสนะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ ปี 2532 ครับ นี่คือข้อมูลที่ผมพอจะได้มานะครับ เอาละครับ นี่ครับ สมทรงนี่ในกางเกงสีชมพูครับ ดูครับ เตี้ยกว่าครับ น้ำหนักนี่แบกแน่นอนครับ นี่ส่วนสูงนี่ โอ้ ผมว่าน่าจะต่างกันสักประมาณ 10 เซน 10 เซนขึ้นครับ เกิน 10 เซนแน่นอนครับ แหมครับ มาครับ หมัดเข้าไปแล้วตามด้วยตีเข่าครับ โอ้โหครับ แข้งซ้ายครับ ทางของสมทรงครับ มาครับ สูงใหญ่แค่ไหนก็ต้องโค่นลงมาครับ เตะเจาะคืน เอา ถีบดักครับ ทางด้านของริกครับ ริกนี่เป็นแชมป์มวยไทยในประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วดูครับ การออกอาวุธครับ จังหวะนี้ถีบดักหน้าครับ ทางของริก แหม สมทรงนี่เข้าถึงยากเลยครับ ริกนี่ใช้เรียกว่าความยาวช่วงตัวนะฮะ ช่วงที่ยาวนะ สร้างความได้เปรียบครับ สมทรงก็ ครูสมทรงนี่คือยังเดินยังไม่หยุดครับ ไม่มียอมแพ้ครับ ครูสมทรงครับ มาครับ จังหวะนี้ครับ หมัดซ้ายไปครับ ครูสมทรงครับ ถีบออกมาครับ ริกครับ ยิงหมัด 1 2 3 ตามด้วยเตะครับ แต่ลูกนี้วืดไป ซ้ายเจาะขาครับ ขวาเจาะพับในครับ ริกครับ สมทรงเดินเข้ามา 1 2 3 4 ครับ เจอหมัดซ้ายขึ้นไปครับ แล้วเตะเจาะยางครับ สมทรงครับ หมัดซ้ายสมทรง ถีบมาครับริก จังหวะนี้ เตะเจาะขาพับในครับ ทางด้านของสมทรงครับ แหม หนึ่งผางครับ ภาพนี้อาจจะดูไม่ชัดครับ ขออภัยครับ ภาพเก่าไปหน่อย เพราะเป็นวิดีโอในตำนานนั่นเองนะ ตั้งแต่ปี 2532 ครับ โอ้โห เตะเจาะขาแต่ละดอกครับ หนักๆ เน้นๆ ครับ แหม แต่ทางด้านริกนี่ก็ขยันออกนะครับ ขยันออกหมัดครับ ระวังครับ อย่าลาวๆ ครับ ลาวๆ เดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ จังหวะนี้ ถีบมาครับริก ถีบขวา ซ้าย เจอเตะเจาะขาครับ ตัดขาโค่นลงมาครับ ไม่เป็นเบาหวานก็ตัดขาได้ครับ จังหวะนี้ครับ มาครับ เดินเข้าหาครับ ยังไงดี ตัดพับในครับ ตัดพับในครับ อีกทีครับ สมทรงครับ หมัดซ้ายครับ แหม ผางอย่างสะใจ เอาลูกนี้หลุดครับ สมทรงครับ ริกหมัดแล้วตามด้วยเจาะขาคืนครับ โอ้โห เจาะขามา เจาะขาคืนครับ ริกครับ หมัดหนึ่งสองครับ ริก แหม ริกนี่ขยันออกหมัดเหลือเกินครับ แต่ครูสมทรงนี่ก็ยังบุกเข้าไปอย่างไม่หยุดหย่อนครับ เน้นการเจาะขาเป็นหลักครับ ทางด้านของครูสมทรงครับ ซ้ายครับ ครูสมทรง เจาะขาครับ พับในครับ ดูว่าริกจะทำยังไงครับ หมัดขวาครับริก หมัดขวาตรง ริกขยับออกมาก่อนครับ แหม ภาพมันกระตุกเหลือเกินครับ ไม่เป็นไรครับ เน้นเจาะขาครับ ครูสมทรงครับ หนึ่งผางครับ จังหวะนี้ หมัดแลกแข้งครับ ริกก็ยังโต้อยู่ครับ หมัดตามด้วยแข้งซ้ายครับริก ครูสมทรงนี่บอกว่า สบายสบายครับ ไม่พรือครับ ไม่พรือ หมัดซ้ายครับ ครูสมทรงครับ ริกถีบออกมาก่อนครับ ริกเข่าครับ ตามด้วยหมัดครับริก จังหวะนี้ครูสมทรงเดินเข้ามา เดินเข้าหาครับ โยนแข้งขวาครับ หมดยกที่ 1 ครับ เอาละครับมาครับลุยกันต่อครับ จังหวะนี้ครับนี่ทางนั้นริกนี่สูงทั้งนักมวยสูงทั้งพี่เลี้ยงครับ มาต่อกันยกที่2เลยดีกว่าครับจังหวะนี้ อ่ะลุยครับ ถีบซ้ายมาก่อนครับซ้ายหน้าครับริกครับ หมัดซ้ายแยบครับ ยังคงอาศัย ความยาวนะฮะในการสร้างความได้เปรียบครับเตะจอขาตัดขาครับคุณสมทรง แข้งขวามาครับริก คุณสมทรงถอยออกมาก่อนครับวนหาจังหวะครับอัน1 2ตามที่แข้งขวาครับ ลูกนี้หลุดครับสเต็ปเท้าหลบได้สวยครับแข้งซ้ายลำตัวครับคุณสมทรงขวานี่หลุดครับเจอเตะลงโทษไป1ดอกครับแหม จังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับซ้ายผางครับคุณสมทรงครับ ขวามาหลุดอีกแล้วครับ แหม่สายตาดีครับ แม่ริกนี่ช่วงยาวก็จริงแต่ลูกเตะไม่แม่นนะฮะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเริ่มกลัวหรือแล้วอย่างไรครับ ออกอาวุธไม่เต็มแข้งครับแข้งซ้ายครับคุณสมทรงครับ เดินเข้าหาหมัดแล้วตามด้วยแข้งซ้ายโอ้โหครับ โตขึ้นมาเหมือนกันครับ จังหวะนี้ถอยออกมาก่อนครับหยับซ้ายครับริกครับ คุณสมทรงพยายามหาช่วงครับเตะลูกนี้หลุดครับ ออกแข้งมาเหมือนกันครับทางด้านของริก คุณสมทรงขยับออกมาก่อนครับ หมัดแรกแข้งเอา ฟันยางหลุดเลยครับโอ้หยิบใส่เองด้วยครับ แม่ ยังไงครับกัดฟันยางไม่อยู่แล้วหรืออย่างไรครับเอาจับมาครับโอ้ยเสียหลักลงไปนั่งเครงครับ ทางด้านของริกครับ แม่เริ่มกัดฟันยางไม่อยู่ครับริกครับแข้งซ้ายจอขาครับทีมากรซ้ายจอขาแม่เริ่มพือโชครับ เริ่มมีอาการพือโชครับริกครับการป้องกันตัวมันกระไรกระไรอยู่เป็นสัญญาณบอกว่าเจ็บขาหรือเปล่าครับ เอาละคุณสมทรงนี่น่าจะเห็นจังหวะนี้พยายามเดินเข้าหาแต่ระวังครับอย่าเล้าๆครับ ลงไปนอนหงายแลหวันเลยครับดอกนี้ครับ แหม่ครับพลาดครับ กรรมการโอ้กรรมการก็ให้พักด้วยนะครับโอ้กรรมการใจดีครับ นะครับกรรมการ super save ครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับเตะจ่อขาครับสู่สมทรงครับขวามาครับต้องได้หมัดครับทางด้านของริกทีมาก่อนริกครับสร้างระยะทางให้ห่างไว้ก่อนครับแข้งซ้ายครับเจอจอขาขึ้นสะดุ้งโยงครับหยับโยงครับหยับโยงจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ซ้ายครับเน้นที่เดิมครับแข้งขวามาตามด้วยหมัดครับริกครับ ริกยังคงสู้อยู่นะครับแต่คุณสมทรงก็เดินบทอย่างไม่ลดละครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับ1 2 3ครับตามด้วยแข้งครับคุณสมทรงจะเตะไม่เตะครับคุณสมทรงหมัดลำตัวไปก่อนครับ แหม่แข้งซ้ายครับคุณสมทรงครับคิดไม่ออกบอกแข้งซ้ายครับ แล้วดูครับคือ ริกนี่คือหน้าเกมถอยยาวๆครับเป็นเกมรับครับก็รับไปเยอะครับรับแข้งไปก่อนครับโอ้โหครับ ยังทนได้อยู่ครับถีบมาครับริกครับหมัด1-2ตามด้วยแข้งซ้ายครับริก เดินเข้าหาครับคุณสมทรง จังหวะนี้ครับนี่ครับแกเจอแต่แหมรายการที่นักมวยตัวสูงใหญ่กว่าน้ำหนักมากกว่าครับ ครั้งนี้นี่น่าจะสูงกว่าประมาณ15 เซนได้มั้งครับ โอ้โหครับ หัวแกนี่เท่าไหร่คู่ต่อสู้เลยนะฮะทีมาก่อนครับริกครับ เดินเข้าหาครับคุณสมทรง ยิงหมัดซ้ายตรงครับโอ้โหหมดยกพอดีระฆังช่วย ของคุณสมทรงครับ เอามาต่อกันที่ยกที่3ครับ <coughs> ยกที่3ครับลุยกันต่อครับ จังหวะนี้ครับ แข่งซ้ายไปก่อนครับคุณสมทรงครับ ริกพยายามจะเดินเข้าหาครับริกยับซ้ายคุณสมทรงเตะซ้ายครับ ซ้ายหนึ่งผางครับขวานี่ไม่โดนครับแหมริกนี่ความแม่นยำลดลงครับไม่รู้เป็นเพราะเจ็บหรือเปล่าครับเลยไม่กล้าออกอาวุธนะฮะ กากาโอ้ ยังไงครับ เอา ฟันยางริกหลุดอีกแล้วเหรอครับ ทำไมครับริกครับ ริกกัดฟันยางไม่อยู่ครับ ริกคลอแคร่หรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหครับ เอามาลุยกันต่อครับเอาเตะโอดุ้งโยงครับแม่เจอไปหนึ่งผางดุ้งโยงหมัด1 2 3 4ครับทางนั้นของริกครับคุณสมทรงเตะซ้ายครับเอาครับรวมร้อยครับร้อยนัดครับร้อยนัดจังหวะนี้เอาตีเข่ามาครับถีมาครับคุณสมทรงครับหมัดซ้ายคุณสมทรงยังก่อนง้างไว้ครับแหม่เดินเข้าหาครับหมัด1 2เจาะขามาครับแต่ไม่มีน้ำหนักครับอาวุธครับเจอดีลูกเตะหนึ่งผางครับจากครูสมทรงครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ร้อยแรงแกงส้มมะม่วงเบาครับผมจังหวะนี้แข้งซ้าย1 2 3ขึ้นมาถีบดักไว้ครับริกคุณสมทรงเดินเข้าหายังไม่ลดละแข้งซ้ายครับผางเข้าไปซ้ายผางเข้าไปริกเหมือนจะมีอาการข้อแคร่ริกเหมือนจะพลุยโชริกลงไปนั่งเคลงอยู่บนพื้นครับกรรมการยังไม่นับครับพอเห็นว่าเป็นจังหวะเสียหลักเอาเริ่มเดินพลือโชครับเริ่มเดินพลือโชครับจังหวะนี้เจอแข้งซ้ายครับเอายกมือครับ <laughs> ยกมือให้เองครับยกมือห้ามนักมวยเองเลยครับแหมคู่ต่อสู้ ยังไงครับโอ้เอาขาไปผึ่งลมด้านนอกเชือกด้วยนะฮะ ยังไงครับ ริกพลือโชครับริกเชือนแล้วครับริกคลอแคร่ครับริกยอมแพ้เลยครับ โอ้โหครับนี่ครับจังหวะมาดูครับภาพช้าครับ แข้งซ้ายมาครับโดนไม่เป็นไรครับแล้วจับมาแล้วหวดผางเข้าไปครับโอ้โหลงไปนอนหงายแลวันครับโอ้โห ในจังหวะนี้กรรมการไม่นับนะครับ โอ้แล้วแกก็เดินแกก็เจ็บอยู่นะแต่ว่าก็ได้ครับ แหมใช้แข้งเยอะครับ ก็นี่ครับเป็นทางด้านของครูสมทรงครับเป็นผู้ชนะครับนี่ครับเตะโอ้ดุ้งโยงเลยนะครับจังหวะนี้ครับ หนึ่งผางครับ แล้วดูครับถีบมาครับ ครูสมทรงครับจะเข้าหาครับริกหวดมันมาติดการ์ดครับ โดนเหมือนกันครับ แหมเอาแต่ช็อตเด็ดของฝั่งตัวเองนะฮะ เดินเข้าหาครับคุณสมทรงครับ เข้าไปแล้วหวด ซ้ายขึ้นผางครับโดนแขนก่อนครับติดบังครับ คุณสมทรงเป็นฝ่ายชนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชนะเพราะว่าคู่ต่อสู้ขอยอมแพ้เองเลยครับ นี่ครับผางเข้าให้ครับ ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ